สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้อยู่กับโอ๊ตคนเดิมอีกแล้วนะครับ นี่ครับ จัดไป วันนี้จะมาซื้อพันธมิตรตัวใหม่ครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สกินครับซื้อวันนี้จะมาซื้อสกินใหม่ เดี๋ยวขอใส่ปืนครับแป๊บนึงครับ ปืนเช่าครับ3 วัน จะมาซื้อสกินใหม่ครับวันนี้ นายจันหนวดเขี้ยวครับ นี่ครับนายจันหนวดเขี้ยว ซื้อเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาใส่กัน นี่ บางละจันบางละจันด้วย ธรรมดาที่ไหน เดี๋ยวไปลองเล่น ดูครับว่ายิงโดนหัวแล้วมันจะพูดว่าอะไร ไปครับ โอ้ย เลเซอร์สีเขียวด้วย เปียงเขาให้ โอ้โห คำพูด แน่นอนจริงๆ โอ้โห สุดยอดหล่อ เฟี้ยวฟ้าวราวตากผ้ามากครับตัวนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับนายจันหนวดเขี้ยว ยอดหล่อเอาจริงๆ ลองกี่ครั้งก็หล่อ อะไรเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ได้สีฟ้ามาครับ ใส่ๆไป จบ แค่นั้นแหละ ครับผม สวัสดีครับ